ของจิตเนี่ยหลวงตา คือถ้าจิตคนเรามันละเอียดเนี่ย อะไรที่มันจะเป็นผลพลอยได้ตามเนี่ย
โอ้ทุถามดีมากอะ คนจะทำจิตให้ละเอียดเนี่ย มันต้องทำความเคยชินนะ
ครับ
เพราะเราบันทึกทางโลกมาตั้งแต่จำความได้นะ เอาชาตินี้แหละ เราไม่เคย สวดมนต์ไหว้พระเลยบางคนนะ ถึงสวดก็สวดเฉพาะก่อนนอนตื่นนอนนะ คนโบราณนะ เขาสวดเพราะเหตุอะไรนะ เขาต้องการ ล้าง กลางวัน
อืม
เนี่ย ไปบันทึกอะไรตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ เขาก็ม้อยว่าไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่นแหละ มันก็จิตเราก็อยู่ในสายใยของพระ ที่เขาสวดกันอรหังสัมมาแล้วก็อิติปิโสอะไรพวกนี้มันสายใยพระ พวกนี้มันจะไม่ค่อยฝันร้าย
ครับ
คือหยุดพัก การหยุดพักก็คือไม่ใช่ว่าไปพักร้อนไปทะเล ไปเมืองนอกนะไม่ใช่ อันนั้นไปเพิ่มการบันทึก ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะตุ การพักคือมานั่งสวดมนต์เนี่ยแหละ
ครับ
สวดนานๆมันก็หยุดอ่ะ มันไม่คิดแล้วถ้ามันเบาๆเพลินๆมันก็หยุดคิดอ่ะ มันทำยากหน่อยต้องใช้เวลา
ครับ คือคนที่เขาฝึกปฏิบัติจนจิตมันละเอียดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คือกายกรรมหรือวจีกรรมมันจะละเอียดตามจิตนะ
มันไม่มี กายกรรมไม่มีเหลือมโนกรรม
ไม่ อืม
มโนกรรมมันก็ มันนึกอยู่แล้วคนน่ะ
ครับ
เวลามันสัมผัสน่ะ เมื่อก่อนเราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะ ขึ้นที่ไม่ดีแล้วเราสวนเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> ถ้าเรามาฝึกปั๊บเนี่ยมันห่างแล้ว
อ๋อ มันก็เหมือนคล้ายๆกับว่า พอข้างในมันละเอียดเนี่ยข้างนอกมันก็จะระวังขึ้น
ถูก
ทั้งพฤติกรรมคำพูดทุกอย่างมันก็จะระวังขึ้น
มันเลยไปแล้ว มันเหลือข้างใน
อืม
ได้ข้างในก็ไปไหนก็ได้ เวลาตายเนี่ยไปไหนก็ได้ แต่เกิดไม่เกิดก็ได้
อ๋อเพราะข้างในมัน
ข้างนอกยังไม่ได้นะยังด่ากันทุกวันเนี่ยยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ยังด่ายังหงุดหงิดยังอิจฉายังเผือกยังมันอะไรพวกเนี้ย ข้างนอกยังไม่ได้เลย
โอ้โห
สมัยนี้ ส่วนใหญ่ไปอ่าน
ครับ
มาแล้วก็จำแล้วก็มาคุย ใช่ไหมตัวว่าไหม หลวงพ่อท่านไม่ให้ทำ เองจะไปอ่านมาก เองจะไปฟังมาก ทำมันหลายขั้นตอนท่านบอก
ทำเลย
อ้าวก็ถูกแล้วเองไปอ่านมาเองก็ต้องคิดใช่ไหมล่ะถ้าเองไม่คิดเองก็ไม่ได้แล้วไม่พิจารณาก็ไม่ได้ เองไปจำมาเนี่ยธรรมะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เองก็ต้องมาพิจารณามาฝึก ทีนี้ถ้าเองฝึกเลยเนี่ยมันข้ามขั้นตอนไปแล้ว มันก็สวดมนต์ภาวนาไง
ครับ
ขั้นตอนนั้นไม่มีแล้ว หรือสีดาบทนักบวชทั้งหลายท่านไม่เอาหนังสือไปด้วยเนี่ย เขาเอาพุทโธธัมโมธัมโมสังโฆไปอยู่ในป่า เข้าถึงเมื่อไหร่ก็จบ ปัญหามันจะเข้าถึงนะ ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยวัตถุมันเจริญเนี่ย สวดจบกูก็เล่นโทรศัพท์แล้ว <laughs> ใช่ไหมสู้ว่าไว้ มันก็ไปทางโลกเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
สวดจบก็ไปคุยกัน ขึ้นมันก็ไม่ติดต่อไง